สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้จะพามาปลูกต้นแมงลัก ลูกชายป้ากิ๊กอยู่ข้างๆหายใจแฮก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  กล้องจับหน่อยสิ มานั่งเฝ้า ทุกวันทุกวันเลยค่ะ อ่ะดู แชบ มานั่งทำอะไรลูกหืม นั่งทำอะไรครับ นั่งเฝ้าทุกวันเลยครับ <laughs> ป้ากิ๊กจะพามาปลูก ต้นแมงลักก่อนจะปลูกนะคะ จะมาพูดตั้งแต่การเพาะเมล็ดก่อนค่ะ เพราะว่า เอฟ ซี ถามมาเยอะหลายคนเลย เพาะต้นแมงลักแล้วไม่โต มันโตช้าค่ะ แต่ต้องมีวิธี ให้มันขยับขึ้นมาโตเร็วได้เหมือนกันนะคะ เพาะครั้งแรก แล้วก็งอกออกมาแล้วจะงอกออกมาเยอะ มากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่นะคะ ส่วนมากจะมาชะงักอยู่ช่วงที่ มีใบเลี้ยงแค่นั้นแหละค่ะ ใบจริงก็จะไม่ออก หรือถ้ามีก็อาจจะมีใบจริงมานิดนึง มันจะอยู่ประมาณเนี้ยเนี่ยประมาณเนี้ย บางทีก็กลมๆเล็กๆ แล้วก็เป็นกระจุก จะอยู่ช่วงนั้นนานมากถ้าเราไม่ขยับนะคะ เราต้องย้ายที่ค่ะ ย้ายไปไว้ที่มีแสงแดดจัดเลยนะคะ ครึ่งวันก็ได้ค่ะ ครึ่งบ่าย ครึ่งเช้าก็ได้ เอาไปตั้งไว้อย่างนั้นแหละ แล้วก็รดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็นนะคะ แต่ยังไงให้ได้รับแสงแดดแล้วก็จะค่อยๆโตขึ้นมา แล้วก็จะมีใบจริงออกมาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็โตละ ครั้งแรกของป้ากิ๊กก็ไม่โตเหมือนกัน ถ้าอยู่ที่รำไร ต้องเอาออกแสงแดดค่ะ แป๊บเดียวใบจริงก็จะขึ้นมา แต่นี่มีสี่ใบแล้วใบจริง ใบเลี้ยงเขาอยู่ข้างล่างเล็กๆ เห็นไหมคะ ประมาณนี้ก็เอาลงมาปลูกแยกปลูกได้แล้วค่ะ ถ้าอยู่ในนี้ก็โตได้แต่โตช้าเพราะว่าแย่งอาหารกันเนาะ ต้นติดติดกัน เราก็จะแยกปลูก หรือว่าใครไม่มีเวลาก็โตกันได้อีกหน่อยก็ได้นะคะ แต่อย่าทิ้งไว้นานนะ แคระแกร็นแล้วก็จะไม่โต ดินที่จะปลูก ก็ไม่ต้องลึกมากพอดีพอดีนะคะ แต่อันนี้ กล่องโฟมของป้ากิ๊กทรงสูงไปหน่อยป้ากิ๊กก็เลยเอา เปลือกมะพร้าวสับเนี่ยใส่ไปเยอะหน่อย เพื่อที่จะเติมดิน ไม่ต้องมากมายนะคะ ขอเติมดินก่อน การปรุงดินก็อันนี้ทั่วๆไปนะคะ ดินหนึ่งส่วน ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน แกลบดำหนึ่งส่วน ปุ๋ยคอกหนึ่งส่วนค่ะ ป้ากิ๊กไม่ได้ลดปุ๋ยคอกนะ ใส่ไปครบเลยอันเนี้ย เพราะว่าปลูกชุดหนึ่งก็นานเหมือนกัน กว่าจะให้ปุ๋ยนะคะ ก็เลี้ยงต้นอ่อนไปอย่างนี้แหละ ปุ๋ยอยู่ในนี้แล้วไม่ต้องกังวลค่ะ เหลือขอบไว้สักหน่อยนึง เหลือยุบหน่อยค่ะ บางทีก็ยุบ รดน้ำ เวลาปลูกดินจะได้แน่นค่ะ ถ้าเราไม่รดน้ำก่อนปลูกลงไปนะต้นก็จะล้ม รดน้ำอีกทีนึงต้นก็โยเยไปหมดเลย เอาดินให้แน่นสักหน่อยนึง อันนี้ก็ตักออกมาเลยนะคะ เอามาแยกเลย ถ้าเขาติดกันอย่างนี้ หลุดก็ ก็ปลูกได้ค่ะ เพราะว่าเวลาปลูกเนี่ยเราก็ จะเอาไว้ในที่ร่ม รากหลุดได้ไม่เป็นไรนะคะ ปลูกไปเลย นี่ก็ มีต้นเล็กต้นใหญ่ ต้นเล็กๆก็แยกออกจาก ต้น อื่นหน่อยนะคะ หาอาหารเขาจะได้ไม่แย่งอาหารกันเวลาเขาหาอาหาร ต้นเล็กๆนะต้องแยกออกไป เวลาเลี้ยงไปนะคะ เวลาเขาโตขึ้นมา ถ้าต้นไหนไม่ยอมโตก็ถอนทิ้งเลยค่ะ เลือกเอาต้นที่สมบูรณ์ไว้ ต้นเล็กๆก็ถอนทิ้งไปเวลาปลูกแล้วไม่โต อย่างสองต้นอย่างเงี้ยเราปลูกไปนะคะ ถ้าต้นนี้ไม่โตก็ ถอนทิ้งได้เลยค่ะ ไม่ต้องเลี้ยงไว้ เขาแย่งอาหารไปอย่างนั้นแหละ แต่ไม่ยอมโตอย่างเงี้ย เสียพื้นที่ แมงลักนี่เป็นอะไรที่ไม่ทนนะคะ ไม่เหมือนกับกระเพรา พอแก่ๆแล้วก็โทรมแล้วก็ตายเลย ต้องปลูกทดแทนกันไว้บ่อยๆค่ะ กระเพรานี่อยู่นาน ถ้าอยู่ในถุงไม่ค่อยจะโตนะคะ ต้องเอาออกมาใส่กระถางใหญ่ๆหน่อย ถ้าสองต้นติดกันมันแยกยากก็ไม่ต้องแยกค่ะ เดี๋ยวรากจะช้ำ ใส่ลงไปเลย อันนี้เพาะใส่ถุงก็ จำนวนต้นก็จะไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ถ้าใส่เยอะก็ติดกันเป็นกระจุกกระจุกแล้วก็โตช้ามากๆเลย อันนี้สับหว่างที่เหลือนี่ใส่ไป พอเขาติดดีค่ะ ติดดีแล้วก็รดน้ำหมักชีวภาพหรือว่าให้ปุ๋ย เป็นฮอร์โมนนมสดปุ๋ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือว่าปุ๋ย ปุ๋ยหมักปุ๋ยอะไรก็ได้ทั้งนั้นนะคะ หมดละ ก็รดน้ำ ขวดนี้ใช้ดีค่ะ ไม่ต้องเสียสตังค์ซื้อบ่อยๆ ถ้าตรงนี้บุบบูบี้แล้วก็เพียงแต่เปลี่ยนฝา ฝามันเจาะยากเนาะ เอาฝาไปเปลี่ยนอีกขวดหนึ่ง ก็จะได้ที่รดน้ำใหม่อีกตลอดเวลา ทีนี้ก็ดูแลกันไปนะคะ พอเขายืดขึ้นมาหน่อยนึง เราก็หาใบฉำฉาหรือว่า ฟางก็ได้ค่ะ ตัดสั้นๆ มาโรยตามนี้นะคะ ให้เขายืดขึ้นมาอีกนิดนึงก่อน ตอนนี้ก็เอาใส่มันจะกลบใบ เพราะว่าต้นเล็กนิดเดียว ช่วงนี้ป้ากิ๊กมีฟางเพราะเอามาเพาะเห็ดแล้วก็เอาไป ตัดสั้นๆนะคะ เวลาปลูกผักจะเป็นต้นหอม หรือว่าเป็นผักบุ้งป้ากิ๊กก็ตัดตัดตัดเอาไปวางกลบ โหดีมากเลยค่ะ ให้ความชุ่มชื้นข้างล่างตรงเนี้ยหน้าดินเขาไม่แห้ง แล้วเขาผักนี่โตเร็วค่ะ โตเร็วงาม ดินไม่แห้งเนาะ อันนี้ กระถางนี้นะคะ ก็เป็นใบแมงลัก เห็นไหมป้ากิ๊กเอามาโรยไว้อย่างนั้นแหละ เพราะว่ามันจะหมดซองแล้ว จะหมดอายุค่ะ จะหมดปีก็เลยเอามาโรยไว้ตามนี้ อันนี้ก็ไว้ให้โตอีกหน่อยก็จะแยก แยกเป็นหลายกระถาง ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้ก็ไม่โตแน่นะคะ เพราะเขาเบียดกันแย่งอาหารกัน เพาะอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าไม่เพาะใส่ถุงดำนะคะ หากระถางมาแล้วก็เอาโรยโรยเมล็ดโรยเข้าไป เพาะไว้เอา เอาถุงคลุมไว้นะคะ ถุงปุ๋ยถุงอะไรก็ได้ ให้หน้าดินเขาไม่แห้งรดน้ำอย่างที่บอกนั่นแหละค่ะ รดน้ำทุกวันวันละหนึ่งครั้งหนึ่งครั้ง แป๊บเดียวเดี๋ยวก็โผล่ขึ้นมาเต็มไปหมดละ อันนี้ก็คือการปลูกใบแมงลัก ให้โตนะคะ อันนี้ก็ดูแลไม่ยาก เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเป็นระยะนะคะ คราวที่แล้วที่งามๆหมดไปแล้ว หมดรุ่นไปละ เดี๋ยวป้ากิ๊กจะให้ดูอะไรหน่อยนึง เนี่ย ดูหลายรอบแล้วแต่ก็ไม่เบื่อค่ะ อยากให้ดูว่า ไม่รู้เขาไปกินอะไรมานักหนาป้ากิ๊กก็ <laughs> บำรุงเกินไปหรือเปล่าดู ใบมันยาวขึ้นยาวขึ้น เมื่อเช้าป้ากิ๊กไปเดินเด็ดดอกชมจันทร์นะคะก็อยู่ข้างล่าง ก็ไม่ได้ก้มมองเนาะแต่ว่าสายตามันแวบแวบแวบผ่านสายตาไป ก็นึกว่าเอ๊ะเราไปเอากระถางใบเตยมาตั้งตั้งแต่เมื่อไหร่ พอก้มลงไปดูอีกทีโอ้โห ตายแล้ว เนี่ยทำไมเขายาวได้ยาวดีแล้วเขาไม่ออกดอกเลยนะคะเป็นสาวพันปีจริงๆที่ป้ากิ๊กลงคลิปไป มียอดคนดูเยอะแยะเลยค่ะก็ถูกใจมากเขาไม่ยอมออกดอกอีกเลยค่ะตั้งแต่วันที่ป้ากิ๊กตัดช่อเขาทิ้งครั้งแรก ก็บอกว่าให้เป็นสาวพันปีเขาก็เลยสวยอยู่อย่างเงี้ย สมชื่อว่าเป็นผักชีใบเลื่อยเนาะมันยาวเหมือนใบเลื่อยเลยค่ะ จะลองเอาไม้บรรทัดมาวัดดูว่ายาวกี่เซน แล้วมีโอกาสที่จะยาวกว่านี้อีกไหม มันพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นเลยค่ะ แปลกมากเลย แสดงว่ากินอาหารดีมาก <laughs> ปลูกอย่างนี้ทั้งสวนรวยตายเลยเนาะ อือหือแต่เราปลูกแค่อย่างละนิดอย่างละหน่อย ป้ากิ๊กจะบอกว่าต่อไปนะคะป้ากิ๊กจะอาจจะลงคลิป สองวันเว้นหนึ่งวันนะคะเพราะว่าช่วงนี้ผักในสวนก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะ ปลูกก็อย่างต้นหอมผักชีอะไรก็มีหมดแล้วก็กินกินไม่หมดกินไม่ทันปลูกเยอะก็กินไม่ทันแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าจะปลูกผักอื่นช่วงนี้อากาศก็ยังไม่ให้เนาะ เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวร้อนไว้ให้เข้าหน้าหนาวก่อนแล้วจะปลูกผักหลากหลายมากกว่านี้ค่ะช่วงนี้ก็จะปลูกแค่นี้ละจะไม่เพิ่มเติมละก็อาจจะลงคลิปสองวันเว้นหนึ่งวันป้ากิ๊กก็จะเอาเวลาว่างที่เว้น มาจัดสวนใหม่นะคะ อันไหนพอจะรื้อก็จะรื้อทิ้งไปแล้วก็จะจัดใหม่ อาจป้ากิ๊กก็อาจจะทำพวกไม้ประดับไปด้วยสักหน่อยนึงสักแถวนึง เพราะว่าช่วงนี้ขยายต้นอโกนิมาค่ะแล้วก็จะไปซื้อมาขยายพันธุ์อีกอยากจะเลี้ยง เพราะว่า มันก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ดีนะคะมันเป็นไม้ประดับที่ว่ามันไม่ตายง่าย มันอายุยืนแล้วก็ให้ความสวยงาม คือคนก็นิยมได้ตลอดกาล อาจจะช่วงไหนมากช่วงไหนน้อยแต่ก็ไม่ตกนะคะป้ากิ๊กก็อยากจะลองปลูกดูเพราะว่า สวนครัวเราเนาะเราไม่ได้ปลูกขายเราปลูกกินก็กินไปทำคลิปไปแต่ว่าถ้าเป็นพวกไม้ประดับก็อาจจะเสริมรายได้อาจจะมี เอฟ ซี บางคนนะคะปลูกไม้ประดับอยู่แล้วก็ ป้ากิ๊กก็อาจจะได้แฟนคลับอีกเดี๋ยวนั้นก็จะทำต่างหากนะคะ พวกไม้ประดับก็เลยบอกไว้ก่อนว่าอ่าเดี๋ยวทำไมป้ากิ๊กลงคลิปเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวลง ก่อนๆก็ไม่เคยหยุดแต่ต่อไปช่วงนี้ผักไม่มีก็อย่างที่บอกนั่นแหละนะคะสองวัน อาจจะหยุดหนึ่งครั้ง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้กันแล้วกันค่ะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามให้ป้ากิ๊กด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ